ใดก็มีแต่ปลาพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลา มีแต่น้ำบ่ลด โอ้ย เวลามันบ่เหลือเด้พี่น้องเอ้ย สิมาคิดน้อยคิดหลายอยู่นี่มันบ่ได้เด้ เอา ซัดโลดครับ นี่ละวะ ออกมาหากินมันแถวๆ นี่แหละ เอาตรงนี้แหละ หาที่กำบังได้ก็พอพี่น้องเอ้ย บ่ต้องไปคิดหยังหลายครับ โอ้ ซัดอีกหลังหนึ่งหม่องนี้พี่น้อง หนูมันหนีน้ำ มันไปไสบ่ได้ดอก ย่างเข้าไปเบิ่งพุ้นพร้อมพี่น้อง เดี๋ยวเฮาวางนี่ก่อนครับหลังหนึ่ง นี่ เฮ้ย อย่าซัดมือเด้อ <laughs> อันตรายอยู่เด้พี่น้องเอ้ย อย่าสหาเฮ็ดเด้อ <laughs> เอา เด็กลงไปครับ อย่าให้มันกระดุกกระดิกนะ อ๋อ แน่นแกะพี่น้องเอ้ย ถือว่าสวยงามครับ ได้อีกหลังแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตะเว็นขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อ ยังได้ดีครับ <laughs> เพิ่งได้สองหลังพี่น้อง เดี๋ยวย่างเข้าไปเบิ่งนี่ครับ ได้จักห้าหกหลังก็ยังดีพี่น้องเอ้ย น่าสนอยู่เด้พี่น้องเอ้ย มันสิบ่แล่นอยู่พี่น้อง อันนี้ก็บ่มั่นใจคือกันนะครับ บ่มีมั่นใจดอกพี่น้อง แต่มันมีหม่องเดียวที่มันมีดิน <laughs> นอกนั้นน้ำมันท่วมหมดแล้ว <laughs> เฮ้ย วางตัวพี่น้อง ย่านหยังเนาะ <laughs> เดี๋ยวสับๆ ออกนี่ วางนี่เลยพี่น้องเลยนี่ นี่ สไตล์ช่างน้อยบ่คือหมู่เด้พี่น้องเอ้ย สับใส่โลดเด้ช่างน้อย คนสิหาว่าช่างน้อยโม้เด้พี่น้อง <laughs> มันแล้วแต่ดวงดอกครับ อย่าไปว่ามันดอก บ่มีสูตรตายตัวดอก เนาะ แล้วแต่ไผเด้อ เอาพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตสับๆ นี่ครับ ใส่กัน หาหม่องใส่มันดีๆ กันพี่น้องเอ้ย โอ้ มันบ่คือดวงครับ เป็นรูปเอิงถึงพี่น้องเอ้ย นี่ ได้ละหม่องดักหนูเฮา โอ้ นี่ทางมันลงมา หญ้าพวกนี้เหยียบไว้ครับ มันหก เหยียบให้มันก่อน ให้มันมาเห็นครับ แล่นกุจูกุจูมานี่แหละ วางนี่พี่น้องเอ้ย อีกหลังหนึ่ง อ่ะ เหยื่อเด้อพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับ ลักษณะอาวุธช่างน้อยนะ เก่าๆ กึกเลยล่ะ <laughs> พอปานกันกับเจ้าของ <laughs> เอา บ่เป็นหยังครับ <laughs> เก่าแต่มันก็หมานอยู่เด้ มันธรรมดาเด้ พู้นนะ มันธรรมดาบ่ เอาจูดครับบัดทีนี้ เหยื่อช่างน้อยนี่เหยื่อขี้ไตเด้พี่น้องเอ้ย ลงไปพี่น้องเอ้ย โอ้ หอมๆ ครับ พอพี่น้องเอ้ย จัดระเบียบมันใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ย ต้องพิถีพิถันแน่นะครับ จุดนี้ ซ้ากะซ่างมัน จำเป็นครับ พลาดขึ้นมายาก เสียดาย โอเคพี่น้องเอ้ย ส่วนตัวล่อนะพี่น้อง อาจจะฉีดก็ได้ บ่ฉีดก็ได้ แล้วแต่คนมัก สิใส่น้ำหัวเชื้ออะไรก็แล้วแต่คนมักครับ อันนี้ว่ากันบ่ได้ ของช่างน้อยนี่น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่แดงนะครับ บ้านๆ นี่แหละ 20 บาท ใช้ตลอดชีพ <laughs> ห่วย 20 บาทนี่ก็ใช้จนหลงจนลืมหมดเลยพี่น้องเอ้ย ธรรมดา หกแท้น้อเนาะ หมุนเข้าไปบ่น้อเนาะ <laughs> ชั่งน้ำหนักเบิ่งอยู่ครับ <laughs> ไป ลองหมุนเข้าไปเบิ่งจักหน่อยพี่น้องเอ้ย จั่งใดได้มาแล้วก็ได้ ครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคนครับ พ้อคือเก่าพี่น้องเอ้ย ช่างน้อย มันคือตันติ๊กหกถือลือเนาะ <laughs> ทางหน้านี่เนาะ เป็นตาไปได้บ่น้อง ลองเบิ่งพี่น้องเนาะ บ่ว่ากัน บ่ว่ากัน เอา ย่างเบิ่งจักหน่อย โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอา บ่ได้เห็นกันโดนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ขออนุญาตพี่และน้องมา ออกหาอยู่หากินหาล่านะพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้หากินโดนละ กินแต่กับข้าวตลาด โอ้ย มันบ่ถืกปากพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่คืออาหารป่าๆ บ้านๆ เฮานี่แหละ อ่ะ มื้อนี้ก็บ่เอาหลายพี่น้อง ออกจากบ้านมาแต่พุ้น เกือบๆ 6 โมงเช้าครับ ตี 5:40 <laughs> บึงรถออกมา <laughs> ฟ้าวมาดักถิ่มไว้ อ่ะ ได้จักสี่ซ่าห้าหลังก็เอาพี่น้อง บ่คิดอะไรมากมาย เฮ้ย ฮอยหยังวะนี่ ตัวเงินตัวทองเนาะพี่น้อง ก็แม่นหนูคือสิบ่แม่นดอก เอาบ่อยู่ดอกเบิ่งทรง <laughs> พุ้นน่ะพี่น้อง มันเหยียบหญ้าจนมุ่นเลยเด้ครับ หักมุ่นอุ้ยปุ้ยพุ้น โอ้ย บ่แม่นหนูดอกแบบนี้ <laughs> ฮะ ก็หลังที่จากห่างหายไปโดนเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยนิดนึง <laughs> ติดด้วยปัญหาในเรื่องการตัวเองก็โยกย้ายเรื่องที่ทำงานด้วยล่ะครับ เลยบ่ค่อยมีเวลาปานใด อ่ะ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้พาพี่พาน้องมาบุกดงลุยป่าลองเบิ่งพี่น้องมื้อนี้ ทรงคือบ่ บ่หลายดอกพี่น้อง <laughs> ขออย่างเดียวบ่แห้วก็พอ <laughs> ได้หิ้วหางเดียวก็อุ่นใจแล้วมื้อนี้ บ่เป็นหยัง ถือว่ามาเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ ใจมันรักเด้ <laughs> ได้ไปแกงสักโตก็เอาละ เจ้าทงเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่นสิบ่ให้แหน่อยู่บ่ จักหน่อยอยู่บ่ ช่างน้อยวะ <laughs> อ้าวพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตลงกันครับ ได้สักสี่ห้าละ ซ่าห้าหลังก็ยังดีนะ ก่อนเข้างานครับ โอ้โห นี่เวลาก็ 7 โมงกว่าแล้วพี่น้อง <laughs> 7 โมง 40 นี่ต้องถึงที่ทำงานแล้วนะพี่น้อง เอ้ย 7 โมง 50 นะ ฉะนั้นนะต้องออกจากป่าประมาณ 7 โมงครึ่งนะ อ่ะ ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย คือบ่ เดี๋ยวช่างน้อยขออนุญาตหาหม่องดักจักหน่อยพี่น้อง นี่ละ นี่ละ ทางตัวเงินตัวทองที่ช่างน้อยเห็นนี่แหละ อื้อยือนี่ ดักไปโลดเพื่อหนูแล่นนำ <laughs> โอ้ สิได้จักหลังเนาะพี่น้องเอ้ย ได้ห้าหลัง ได้ห้าหลังก็สิเบิดเวลาละ โอ้ย พี่น้อง กลับทางเก่าเฮา เอาอีกสักหลังก็ยังโอเคครับ <laughs> เฮ้ย ไปครับ บัดทีนี้หลังสุดท้ายแล้วครับ มึงอยู่ในดงนี่แหละพี่น้อง ในอุ้มนี่ <laughs> ดักถิ่มไว้ซื่อแหละ <laughs> เอ้า <coughs> แลงมาลุ้นกันพี่น้อง ไป เป็นไหวแล้วครับ จะ 40 แล้ว 35 แล้ว ต้องรีบออกจากป่าให้ได้พี่น้องเอ้ย บ่ซั้นเดี๋ยวบ่ทันงานครับ ไป ตอนแลงจะมาลุ้นกันครับพี่น้องครับ โอ้ <laughs> สิได้กำจักหางบ่ <laughs> สิได้แกงบ่แลงนี่ <laughs> ครับผมพี่น้อง บัดทีนี้ตกค่ำคืนแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เมื่อกี้เลิกงานมาพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปนั่งล้มช้างอยู่พี่น้องเอ้ย สองขวด <laughs> วินมงวินแมงละ โอ้ย อยู่ไสนอทางเนาะ โอ้ย เอา เบิ่งหลังแรกกันพี่น้อง คือบ่ โอ้ เห็นได้กำจักหางนี่เด้อปู่เอ้ย <laughs> หลังแรกพี่น้อง ใส่อยู่คลองมา ว้าย มิดซีรีพี่น้องเอ้ย นี่น้ำนะ ลงไปบ่ได้ครับ ดักไว้หิมน้ำนี่พี่น้อง ไป บ่เป็นหยัง เบิ่งหลังสองพี่น้อง สองดักกันโล่งๆ พี่น้อง หลังรีวิวเลยหลังนี้ โอ้ มิดเลยพี่น้อง บ่มีหนูบ่วะ <laughs> เออ เหี่ยวสิถามหาล่ะพี่น้องเอ้ย บาดทีนี้ <laughs> เอ้ย เนาะ เอ้า บ่เป็นหยังพี่น้อง ยังเหลือหลายอยู่ เพิ่งสองหลังเอง พี่น้องเอ้ย เอาแน่เหรอวะ หลังนี้อยู่ไสวะ โอ้ย ช่างน้อยก็หลงๆ ลืมๆ เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ย้อนช้างบ่วะ เฮ้ย มันอยู่นี่แหละ เอ้า พี่น้อง ได้แกง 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 โอ้ย แจ๋ว <laughs> สุดยอด เอ้า อุ้ย ออกหัวค่ำนี่พี่น้องเอ้ย เกระเดออยู่ เอ้า ไป ขอเลาะสักสองรอบนะพี่น้องนะ เมื่อกี้บ่ได้เก็บมาครับ เดี๋ยวเลาะสักสองรอบครับ ยังคาใจอยู่สองสามหลังผ่านมาเมื่อกี้นี่ <laughs> เฮ้ย สุดยอด เฮ้ย สามสี่หลังเลย ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย เข้าทางเขาแล้ว พอแล้วมื้อนี้ ช่างน้อยรีวิว เอ้า โอ้ย พลาดได้ไงวะ พี่น้อง ฟาวเสย คือบ่มีร่องรอยหยังอะ อิหยังวะ เฮ้ย อยากรู้โตมันดิพี่น้องเอ้ย โอ้ย เสียดายขนาดพี่น้องเอ้ย หลังเมื่อกี้นี่ ขาดสิบ่ได้มัน หรืออิหยังก็บ่รู้ละ สิเป็นหนูขาวก็ได้ครับ เหลืออีกสามหลังพี่น้องเอ้ย ดำๆ ดำๆ มิดซีรีพี่น้องเอ้ย เอ้า เหลืออีกสองหลังสุดท้ายพี่น้องเอ้ย ลุ้นนำกัน สิคือบ่ หยัง <laughs> อย่างน้อยๆ เฮาก็มีตุงกระเพาะแล้วตัวหนึ่งแล้ว พี่น้องเอ้ย ลุ้นนำกันเลยครับ คือบ่ เหลืออีกสองหลัง โอ้โหย พี่น้องเอ้ย <laughs> มาแล้ว มาแล้ว <laughs> แจ๋ว อื้อหือ หลังนี้บ่มั่นใจเลยเด้พี่น้องเอ้ย สวยงาม มีบิเลียด เหยียดอาลาด <laughs> สุดยอดพี่น้อง สองแต้มแล้ว โอ้ย เก็บกลับได้พี่น้องเอ้ย อาวุธบัดที่นี่ โอ้ ยังมีลุ้นหลังสุดท้ายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาลุ้นหลังสุดท้ายกันพี่น้องเอ้ย ลุ้นไปนำกันเลย คือบ่ มันห่างกันเนี่ย แต่ละหลัง โอ้ ยังคือเก่าพี่น้องเอ้ย แสงมันทันได้มา <laughs> หรือมันบ่มีก็บ่รู้นะ เอ้า บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย ได้สองแต้มแล้ว เนาะ นั่งพักสักคราวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันใหม่ เดี๋ยวนั่งถอนขนหนูสองตัวนี้ก่อน กลับบ้านไปเดี๋ยวแกงอ่อมแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินกันคืนนี้เลย <laughs> สั่งหน่อยว่านะ สิแซ่บอยู่ เอา เดี๋ยวไปนั่งสักคราวกันพี่น้องเอ้ย ไปครับพี่น้อง บัดนี้เก็บกลับซะ นั่งถอนขนแล้วพอดีพี่น้องเอ้ย หนูสองตัวนะ <laughs> เก็บมาได้สองหลังแล้วพี่น้องเอ้ย กลับบ้านเฮาตัว พอแล้วครับ ส่ำนี้ก็ได้ <laughs> มานะ เนาะ บ่เป็นหยังพี่น้อง หลังสาม มิดจีรี นะ บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย ได้สองตัวนี่ก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ <laughs> เอา สุดท้ายพี่น้องเอ้ย ข้างหนองหลังนี่ จังได๋ มิดพี่น้องเอ้ย <laughs> เอา บ่เป็นหยังครับ ได้สองตัวก็ถือว่าโอเคพี่น้องเอ้ย เอา ยังพอได้แกงอยู่พี่น้องเอ้ย แล้วครับ คือเห็นสองแต้ม <laughs> พอได้กินกับข้าวเฮา เอา สิได้อ่อมดึกเด้พี่น้องบัดทีนี้ ไป กลับบ้านครับ 4 ทุ่มละ <laughs> จักหน่อยบ่อยู่ดึกเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> อ้าว ครับผม เดี๋ยวเจอกันที่บ้านพี่น้อง กับข้าวเฮา นี่ละ เลิกงานดึกๆ ดื่นๆ พี่น้องเอ้ย 2 ทุ่ม ฮอดบ้านก็ 3 ทุ่มกว่า <laughs> จักสิไปซื้อกับข้าวทางใด เอ้า ยังพอได้มีกับข้าวพี่น้องเอ้ย แจ๋ว ไป พี่น้องเอ้ย กลับกันครับ มาพี่น้องเอ้ย แล้วล่ะพุ้น <laughs> ฮ้อนห่วยๆ พี่น้องเอ้ย กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ รอบดึก รอบดึกพี่น้องเอ้ย 6 ทุ่มกว่าละ <laughs> อันนี้กินฮอดข้าวอยู่ เอ้า โอเคครับพี่น้อง ขออนุญาตกินข้าวครับ ที่นี่ ผักก็บ่มีฮอดที่ใส่พี่น้องเอ้ย นี่นะ ดึกดื่นไปซื้อทางใด <laughs> ได้เก่าๆ อยู่ในตู้เย็นเนี่ย ย่องลงไปโลด ไปครับผม บัดทีนี้ คลิปหน้าว่ากันใหม่พี่น้องครับผม คลิปนี้ก็สิส่ำนี้แหละ <laughs> พอได้แซ่บหอมปากหอมคออยู่พี่น้องเอ้ย อ่ะครับผม สำหรับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับผม สวัสดีครับ